ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ยายเฟื่องก็จะพามาดู ต้นมะละกอจะต้นมะละกอ นี่แหละค่ะต้นมะละกอนะคะ ตอนเริ่มแรกใหม่ๆนะคะ ต้นน่ะสูงมากจ้ะ สูงเทียมหลังคาบ้านนั่นจ้ะเนาะ แต่ว่ามีลูกแค่ลูกเดียว <laughs> สูงมากสูงจนจะท่วมหลังคาแต่ไม่มีลูกแค่ลูกเดียวเนาะ ก็เลยทำการตัดต้นนะ นี่จะให้ดูร่องรอยการตัดต้นนะจ๊ะเนี่ย นี่ นี่ต้นตอเก่ามันเนาะเนี่ย เออ ตอนแรกก็จะ เออ ตัดทิ้งอะเนาะ เพราะว่า เออ มีลูกแค่ลูกเดียว ต้นก็ใหญ่ก็สูงเนาะ ก็เลยตัดตัดครึ่งเนาะ ถ้า ถ้าไม่อยู่ก็ตายไป <laughs> ก็พอดีเขาก็แตกกิ่งแตกก้านนะคะ เนี่ย แตกกิ่งก้านขึ้นมาแล้วก็ เออ เริ่มมีดอก มีลูกเนาะ ดก ดกมากเลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วนี่ดกมากเลยจ้ะ นี่ก็กำลังจะเริ่มเป็นดอก แต่เราต้องเอาใบข้างล่างมันออกบ้างนะคะ เพราะว่าใบถ้าใบมันเยอะไปมันก็ เอ่อ ความแสงสว่างจะส่องเข้าไม่ทั่วถึงนะคะ มันก็จะไม่ติด ไม่ค่อยติดลูกนะคะเนาะ แล้วก็หักเอาอันข้างล่างออก นี่ก็กำลังทยอยออกลูกนะคะเนาะ นี่ ปีที่แล้วนี่ดกมากเลยจ้ะ ดกมากเลย ปีนี้ก็กำลังจะเริ่มเป็นลูกอีกแล้วค่ะเนาะ ดูความสมบูรณ์ของดอกข้างบนสิคะ ต้นมะละกอจ้ะเนาะ ก็ดีจ้ะ อันนี้คือตอเก่ามันนะจ๊ะเนาะ ตอที่เราตัดไปแล้วเนาะ วิธีการตัดนะ ถ้าตอนเริ่มใหม่ๆก็ แล้วก็ตัดเป็นนี่แหละ เป็นรูป เอ่อ ปากฉลามเนาะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมเอาไว้นะคะ เพื่อกันเวลาฝนตก มันจะได้ไม่มีน้ำขังนะคะเนาะ แล้วก็เมื่อ เมื่อเขาแตกยอด แตกกิ่งออกมาแล้วเราก็ค่อยเอาออกนะคะ นี่ก็กำลังแตกกิ่งค่ะเนาะ แตกกิ่งข้างล่าง อืม ถ้าเป็นข้างล่างนี่ก็จะเก็บได้ง่ายเนาะ นี่แหละจ้ะ อันนี้มันดูเหมือนใบมันจะบางนะคะเนาะ ต้องเอา เอ่อ หาอะไรมาสอยใบออกลงบ้าง รู้สึกว่าใบมันจะหนาเกินไป มะละกอนะคะ เอาไว้ตำส้มเนาะ ส้มตำ เอาไว้แกง แกงส้มก็ดีนะคะเนาะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มสูงอีกแล้วจ้าเนาะ นี่ขนาดต้นแขนงกิ่งแขนงมันนะเนาะ เออ เดี๋ยวถ้ามันสูงเกินไปนี่ก็จะต้องตัดลงมาทำเหมือนเดิมแล้วนะ มะละกอจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ